นี่รีวิวเสื้อฝนนะครับนี่ซื้อจาก Shopee เนาะใช้มาประมาณปี2ปีแล้วเนาะ เสื้อฝน ลายทหารนะครับนี่ฮะ <laughs> อันนี้ที่ดูเหมือนอ้วนๆอย่างนี้นะครับใส่กระเป๋าไปนะครับใส่กระเป๋าเนาะกระเป๋าทำงานนะครับก็คือกลัวฝนตกนะฮะก็เลยใส่อย่างนี้ฮะนี่มันอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า มันไม่เปียกอะนะมันมี2ชั้นเนาะก็คือมันจะมีอันนี้ด้วยฮะเนี่ยที่ใส่กระดุมมันเนาะ นะครับที่ดังปิ๊กปิ๊กปิ๊กนะฮะเพื่อว่ากันไม่ให้น้ำเข้านะแต่ว่าหลักๆคือมีซิปแล้วก็คือจบเลยนะครับซิปเนี่ยนะฮะ น้ำไม่เข้านะครับนะใส่สบายมากครับมันมีหมวกด้วยนะนี่ฮะ ราคา300บาทนะครับนะยังรีวิวเลยนี่ใช้จริงเลยนะราคา300บาทนะใส่อย่างนี้ฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันรีขับรถมอเตอร์ไซค์ยังไงแล้วก็ เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดแล้วนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดแล้วแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านนะฮะก็คือมันก็อยู่จาก ลงรถมาจอดที่บ้านก็คือแบบไม่ไกล รีวิวบอกแล้วนี่ได้ใช้งานจริงเพราะตอนแรกว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้รีวิวเนาะก็เลยมารีวิว EP นี้เดี๋ยวค่อยรีวิวอีกครั้งนึงครับตอนที่ว่า ฝนแห้งดีเนาะแล้วก็ ผ้าหรือชุดพวกฝนเนี่ยมันไม่เปียกเนาะตอนนี้มันเปียกมากครับ <laughs> แต่ว่าดีตรงที่ว่าชุดข้างในมันไม่เปียกเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวจะรีวิวเป็นแบบเป็นชิ้นๆให้ดูเนาะมันจะเป็นชุดเป็นส่วนนะครับคือเสื้อส่วนหนึ่งแล้วก็กางเกงส่วนหนึ่งนะครับผมนะราคา300บาทเนาะหาซื้อใน Shopee นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค
Amazing!